ตายกี่ชาติถึงจะครอบครองมันได้ครับ กับรถมูลค่าหลักหลายร้อยล้านนะครับ กับคันนี้ฮะ คันจริงครับ Koenigsegg ครับ Agera RSR วันนี้เราเจอรถเป็นๆครับนี่เขาบอกว่าผลิตเพียงแค่ 3 คันในประเทศญี่ปุ่นนี้เท่านั้นนะฮะ แต่นี่เขาบอกว่า 1 ใน 3 คันในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์แบบ V8 นะครับ 5,000 ซีซี เป็นเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ใหม่ป้ายแดงนะครับ ตัวรถเนี่ยเปิดตัวในปี 2008 ครับ แต่คันนี้ปี 2016 ครับ เป็น Agera RSR นะฮะ ซึ่งคันนี้เป็นสีฟ้าคาร์บอน Kevlar นะครับ เต็มกราฟล้อ Kevlar นะครับ เครื่องยนต์ V8 1,160 แรงม้า 0ถึง100 2.9 วิเท่านั้นครับ คันนี้นะผมบอกเลยว่าภายในเนี่ยมันโคตรดูแบบหรูหราไฮโซเลย ภายในเนี่ยเขาบอกว่า interior เนี่ยเป็นแบบสีทอง คันนี้โคตรสวยชีวิตนี้ผมเพิ่งเคยเห็นรถเป็นๆจริง ๆ วันนี้นั่นแหละฮะ ก็เป็นบุญตาเป็นบุญชีวิตที่ได้สัมผัสรถแบบนี้นะครับ จริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เรามางาน Bingo Auction นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับซุปเปอร์คาร์ auction นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ